สวัสดีครับวันนี้ผมมา สอนวิธีการอ่านโค้ด รถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มาดูดังนี้นะครับผม ตัวแรกเป็นตัวอ่านโค้ดครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้สายไฟจิ้มเอาได้เลยนะครับ อยู่ที่เรามาดูตรงนี้นะครับ หันติ่งขึ้นข้างบนแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายคือจิ้มเข้าไปหัว บนกับล่างนะครับ จิ้มเข้าได้เลย ครับผมต่อมานะครับ เป็นของโปรแกรม Honda ECU นะครับเวอร์ชัน 3.30 นะครับ ใช้ดูโค้ดได้นะครับตัวนี้ แล้วก็สิ่งต่อมาที่ต้องมีก็คือสาย OBD2 นะครับผม ประมาณนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปสอนวิธีการอ่านด้วยสายไฟก่อนนะครับผม นี่ครับต่อมานะครับ ใช้ที่เราทำไว้นะครับ หรือสายไฟก็ได้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ที่ปลั๊กแดงนะครับ แล้วเรามาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ อันนี้คือการแสดงโค้ดครับ ให้เราเริ่มทำการนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 โค้ด7นะครับผมอ่านโค้ด7อ่านโค้ด7นี้เป็น เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับจะอยู่ฝั่งซ้าย ให้เราทำการแก้ไข หรือทำการซ่อมบำรุงนะครับ เมื่อเราทำการซ่อมเสร็จแล้วให้เราทำการลบดังนี้นะครับ ครับทำการลบคือทำดังต่อไปนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เรา ชักปลั๊ก ออก1 2 3 4เสียบเข้าไปนะครับ ให้ดูที่โคนครับมันจะกระพริบยาวคือทำการลบสำเร็จนะครับ นี่นะครับผม เราจะปิด แล้วก็มาเช็คดูอีกทีครับว่าติดโค้ดไหม ถ้าไฟขึ้นค้างแสดงว่าไม่มีโค้ดนะครับผม นี่ครับผมต่อมาครับเป็นการลบหรือการเช็คด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเสียบปลั๊ก OBD2 นะครับเข้าที่ ปลั๊ก service นะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ เปิดโปรแกรมของเราขึ้นมานะครับ หน้าตาโปรแกรมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะ ทำการเปิด on รถจักรยานยนต์ของเรานะครับ เมื่อ on ครับให้เราเสียบ ไปนะครับ นี่ครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับ ขึ้นสีเขียวแสดงว่า on กับรถแล้ว โค้ดขึ้น2โค้ดนะครับ แสดงว่ามันเคยติดมาแล้วนะครับอันนี้ มันจะ ไม่ต้องนับเหมือนของ ที่สายไฟนะครับมันจะขึ้นให้เลยครับ ECT sensor นะครับ ก็เป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ECT นะครับเดี๋ยวผมขึ้น คำเต็มให้นะครับ นี่นะครับต่อมาเราจะทำการ ลบนะครับนี่นะครับ มุมขวาล่างนะครับ ทำการเคลียร์โค้ดเข้าไปเลยครับ นี่ครับนี่คือเรายังไม่ทำการแก้ไขมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการแก้ไขแล้วมาลบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไปที่ทำตอนแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จแล้วเราจะทำการเคลียร์โค้ดนะครับผม ก็คือไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับคือถ้าเราทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็ การใช้คอมพิวเตอร์ลบก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถใช้งานง่ายกว่า และก็ไม่ต้องนับเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการเช็คโค้ดและลบโค้ดรถจักรยานยนต์ มันไม่ยากเลยนะครับถ้าเราศึกษาดูนะครับเพราะว่าในตำราใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะครับอย่างเช่นช่องเรานี่ครับ ก็ผมก็ขอจบการ สอนลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ